มาปุ๊บ เที่ยวแรกเอาเลยครับ เสียนุ นี่เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับแนวร่วมฟ้าบันดาลก่อสร้าง เพิ่งจะมาครับเที่ยวแรกเลยครับ มาปุ๊บก็ต้อนรับด้วยฝนตก ไปแล้วไปแล้วโยกอีกโยกอีกโยกอีก เอา เอา ไปซับ โอ้นิดเดียวนิดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฮะ <laughs> ใกล้ไปน้ำมันแล้วอ่ะที สองเลยไหม สองเลย เอาสองสอง เอาสับครับ นั่นนั่น เอาอีกอีกอีก ถอยถอยถอย โอ้ยนิดเดียว แม่มันนิดเดียวจริงๆครับ นี่ <laughs> ถือเป็นการ อ่าเปิดหัวโหดๆเลยครับเสี่ยนุ มีเสียนุเสียส้มเสียแนนครับสามคัน มาเพิ่ม นะครับ งานวิ่งดินที่กุดแคนครับ วิ่งดินเสริมหลังคัน กุดแคนบ้านขวาวตำบลประเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาละ สามหนุ่มสามมุม รถไฟ เสียแทนเข้าไปก่อนแล้วเนาะโอ้เสียแทนเข้าไปก่อนแต่ว่า ปลอดภัยนะครับ เนี่ยดูเส้นทางครับ จุดนี้เป็นจุดแคมป์ที่พัก นะแล้วเราขุดดินอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งอ้อมมามาลงลาดยางตรงนี้ทางเข้า แล้วก็จะวิ่งตามถนนเส้นนี้ไป ประมาณ อ่าเกินครึ่งกิโลครับ ไปเท สภาพถนนแบบนี้ตลอดสาย
แสดงว่าตกก็อยู่นี่ก็อยู่บ้านเสียทานบ้านเฮาบ่ตกเนาะ
อ่า
อยู่บ้านคุณบ่ตก
เมื่อคืนมาตกในจังหวัด โอ้มาแล้วครับ เที่ยวแรก นั่นเที่ยวแรกของเสี่ยแทน นี่เที่ยวแรกของเสี่ยนุและเป็นเที่ยวที่สองของการวิ่งดินครับ หลังจากที่ หยุดไป หลายวันเลยสำหรับ กองทัพรถบรรทุกหกล้อ ทีมงานชุดเดิมเนี่ยก็ไปทำธุระนะหว่านข้าวหว่านปุ๋ยกัน ซันนี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับพี่ต้น เดินมา เคลียร์ทางมาดันตูดให้
เพราะว่าคันนี้แรงอ่ะ เนี่ย รถแรงเกินนี่มันติดนะโมอ่ะ
ไม่ได้กินดอกรถมันหูทางดอก
โอ้สุดยอดเลยว่ะ รถหัวทางเลยดิอันนี้รับน้องแม่นบ่
แม่รับน้องคน
รับน้องนะสำหรับงานที่นี่พวกเขาเนี่ยเพิ่ง เพิ่งจะมานะครับ สามคันเนี้ย
ที่ที่ก่อนวะ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีเสียพลเสียทูลแล้วก็มีไอ้เจ้า อ่า ใครล่ะเสียอันพ่อยอด
ที่เรียนไปอีกนะที่บางๆเดี๋ยว
ต้อมหมอความ นะครับแต่ว่าชุดนั้นเนี่ยยังไม่มาครับมีแต่แทนอยู่คนเดียว มีสามคันนี้มาเพิ่ม ยังครับยังยังไม่รอด ด้านยาว ล่วงไหมล่วงไหม ไปครับ ก่อนจะมาที่นี่
เท่ได้บ่
สามขุนพลนี่เขาไปลุยงานทางรถไฟนะครับ
เท่เลยบ่
ทางรถไฟที่มหาสารคามมา เคลียร์ทางพี่ต้น
เอารถแต่เก่งนั่นไหล
พี่ต้นเคลียร์ทางครับเอาดินเปียกออก ให้เหลือแต่ดินแห้ง เดี๋ยวรอดูอีกสองคันข้างบนนะครับใส่ดินมาจอดรอแล้ว
มันมาหนัก
ก็ถือเป็นการขยายถนนเพิ่มแล้วครับ กว้างขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าการกว้างกว่าเดิมนี่จะเหยียบสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ มีฝนตกลงมาก่อนหน้านี้นะครับ ดูว่าจะทำทางก่อนหรือว่าจะเข้าเลยนะครับ พี่ต้นเดินกลับออกไป บิดตัวแล้ว น่าจะกลับลงมาครับ อ้าวน่าจะไปเลยแล้วเนี่ย ทรงนี้ ไปเลยเสียส้ม ไม่กล้าตัวแรง จวด นี่ของแท้เป็นยังไง เป็นยังไง
ตี๋เล็กตี๋เล็ก
มาเสียแดน
อ้าวจวด ต้อนรับน้องใหม่ฟ้าบันดาลลุง เอาคันนี้ทำไมชิวจัง
นิ่มมากนิ่มมาก
เดี๋ยวแม่งมันจะไป
ไป นิ่มๆ นู่นครับเจ้ายอดขุนทรัพย์จอดอยู่ข้างหลังนะครับยังไม่ได้วิ่งนะ <laughs> เอามาจอดรอแล้วเอามาดูเขาวิ่งดีกว่า เมื่อกี้เป็นขาลง คราวนี้จะเป็นขาขึ้นครับ ขาขึ้นของรถ แต่คนขับไม่รู้จะขาขึ้นไปก่ายหน้าผากหรือเปล่ารอดูครับ โอ้สบายสบาย อ้าวลื่น เสียโนลื่นครับ อ้าวอ้าวอ้าวเป๋เป๋ เรียบร้อยเรียบร้อยส่งดีครับ โอ้ได้ใช้บริการพี่ต้นอีกแล้ว อ้าวพี่ต้น ดันตูด เป็นความมันของสายบรรทุก ดันดันอีก ปัดดินเปียกออกพี่ต้น มาแล้ว เสียแทน อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อย บอบอไปไปไปเลย โอ้เรียบร้อยครับ เสียแทน เอาดันไปพี่ต้น ดันไปดันไป เป๋แล้วเป๋แล้วเป๋แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้บริการอีกแล้วครับ อ้าวเทเลย เอาดินทรายปูหน้าดินเหนียวก่อน โอ้เละแฉะขนาดนี้เนี่ย ยังสู้ที่จะวิ่งงานนะครับ ทีมงานฟ้าบันดาล งานหน้าฝนด้วย เอาดันไป ดันออกไปครับ ทรายนี่ก็ไม่ใช่ว่าแห้งนะ เป็นดินทรายก็จริงอยู่แต่ว่ามันเปียก เปียกอยู่ ถ้าปูบางๆก็อาจจะได้แหละแต่ถ้าปูหนาๆนี่อาจจะเป็นภาระ ในอนาคตได้ครับ ยังลื่นอยู่ ยังลื่นอยู่ เอาดัน มา เทนี้เลยเสียนุ เลยเลยหักเลย หักเลยหักเลย พอพอพอ ฮะ ยังก่อน ไป ไปเอามา เอาทรายมาปูเลยอยากจะปู เสียแทนบอกอยากจะปูทางแบบเยอะๆเลยจัดให้ครับ จะเป็นการลดภาระหรือว่าจะเป็นการเพิ่มภาระ เดี๋ยวรู้ครับ จัดให้เนียบๆครับ เนียบๆเนียนๆพี่ต้น เป็นทรายนะครับ เป็นดินทราย ทราย ก่อสร้างดีๆนี่แหละครับทรายถมทรายขี้เป็ด พอแห้งมากๆนะรถผ่านจะเด้าครับ แต่ถ้าเปียกๆจะเละครับ เดินย่ำ เละขนาดไหนก็ ไม่ยอมหยุดแล้วครับทีมงาน อีกเที่ยวนึงเนี่ย เสียโนบอกชอบ ได้เลย ยาวยาวยาว วิ่งดินสองเที่ยวทำไมเปื้อนเหลือเกิน ไปอีกอีก พอพอพอ โอ้ควันดำปีครับ ควันมาแล้วครับ ออกได้ไหมเนี่ยเอา <laughs> เนี่ยถ้าจะถ้าจะออกไม่ได้ก็จะเพาะเด้าแล้วครับ เอา เอาเลยเลย สบาย สบายสบายนี่ คราวนี้ไม่ลื่นแล้วจะเด้าแทนครับ คราวนี้จวดอย่างเดียวครับ เดินย่ำ ไม่ว่าจะเป็น แบ็คโฮหรือว่า รถบรรทุกหกล้อนะครับสิบล้อ ทุกอย่างเนี่ยโหดมันฮาจริงๆเลยทีมงานนี้ จัดเต็ม ฝนตกก็ลุยครับ ย่ำไปย่ำมานี่ก็เริ่มแน่นขึ้นแล้วครับ ล้อตะขาบกับล้อยางมันก็ไม่เหมือนกัน อ้าวรถเปล่าออกมาครับ ลื่นไหมลื่นไหมเสียแดน โอ้ยอยู่ครับ อยู่ เนี่ยก็จะกลายเป็นเด้าแล้วทีนี้ จากลื่นกลายเป็นเด้าครับ เรียบร้อยอยู่เลยครับ โยกได้โยกได้เอา ยังไง ได้บ่ ได้โยได้โย โยถอยอีกถอยอีก เสียแน่นโยกอีกไปไกลๆเลย แรงๆเลย อ้าวอยู่แล้วครับ ใช้บริการพี่ต้นอีกแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้พี่ต้น ดันตูดทำทางอย่างเดียวครับ เดินหลบทาง เพื่ออ้อมไปอีกทางครับ เนี่ยมันไปไม่ได้เพราะว่ามีเสาไฟฟ้าขวางทางอยู่ อ้อมอ้อมอ้อมเสาไฟฟ้า เดินไปเดินมาเละหมดแล้วครับ แล้วไอ้เละๆมันก็ติดล้อแท็กขึ้นมาบนถนนหนทางด้วย ก็เพิ่มความเละไปอีก เนี่ย น้ำเฉอะแฉะไปหมดเลยครับ วุ่นวายเลยทีนี้สถานการณ์ สกิดตูด เสียแนน รถหล่ออำเภอปทุมรัฐร้อยเอ็ด ยังครับยังยัง ยังต้องเจออีก ขึ้นมาบนทางแล้วครับ ดูสิครับ การขึ้นมาบนทางเนี่ย เอาโคลนขึ้นมาด้วยนะครับ รับประกันความมันครับ เอาดัน ส่งถึงถนนลาดยางเลยครับ นี่เป็นยังไงล่ะทีนี้ ยังเหลืออีกสองนะรถเปล่า ปัดไปแล้วครับ เดี๋ยวรอดูอีกสองคันขึ้นมา เสียแทนออกมา ลื่นมาตั้งแต่ทางขึ้นเลย อยู่ครับอยู่ แทนเบียดมานี่นะ อยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อยากโดนใช่ไหมจัดให้ ดันออกมา โดนอีกครับ เอาดัน ยัง คันสุดท้ายครับ นายส้ม สับครับสับ เลยมีเท่าไหร่เหยียบให้หมด เหยียบหมดแล้วแต่มันไปไม่ได้ครับ มันลื่นครับ <laughs> อยู่แล้วนายส้ม โดนครับ โดน ของแบบนี้มันต้องโดนสักทีมันถึงจะดีขึ้น ดันออกมา บอกแล้วครับว่าทรายเนี่ยมันเปียก มันจะเพิ่มภาระหรือว่ามันจะลดภาระ และสุดท้ายมันก็กลายเป็นเพิ่มภาระ เอามาเยี่ยวตรงนี้อีกวัว <laughs> วัวเยี่ยวต่อหน้าเลยเนี่ยโอ้ <laughs> เอาติดวัวเดี๋ยวเดี๋ยวติดวัว ไป โอเคเอายังไงค่อยว่ากันใหม่ช่วงหน้าครับช่วงนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ